สวัสดีค่ะ กลับมาพบโลกของการดูดวง วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงเฉพาะกิจนะคะ ในวันที่ 16 ตุลานี้ใครจะได้รับสิ่งดีๆ เปี้ยงปังปังปริเย่หรือเปล่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ หรือว่ากดหัวใจตรงนี้ก็ได้ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีสาระแล้วก็สำคัญมากๆๆๆๆเลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย Are you ready? มาเดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่าเนาะ มาค่ะ ผู้ศรัทธาใบแรกวันจันทร์นะคะ วันที่ 16 จะได้อะไรหรือเปล่า โอ้วันที่ 16 นะคะ เน้นย้ำนะคะว่าอาจจะต้อง F แต่น้อยแต่พอเพียงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าชอบเน้นตัวใหม่ๆ จะดีที่สุดนะคะสำหรับสาวกที่เกิดวันจันทร์ วันอังคารโอ้โหวันอังคารใส่เดี่ยวไฟกระพริบกระพริบกระพริบได้เลยจ้า เพราะไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีแล้วก็ที่สำคัญคนเกิดวันอังคารคุณมีโชค มีลาภจะถูกหวยรวยเบอร์สูงถึง 95.5599% เลยจ้า Congratulation จ้า คนเกิดวันพุธนะจ๊ะ โอ้โห วันพุธก็ตามวันอังคารไปติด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 กันเลยนะคะ งวดนี้บอกเลยว่ายิงพุกจุดฉลองกันได้เลยค่ะ คนเกิดวันพุธมีสิทธิ์ถูกหวยรวยเบอร์อยู่ที่ 92.55% เช่นเดียวกันจ้าโหจันทร์อังคารพุธเนี่ยเลิศเลิศต่อวันพฤหัสนะคะพฤหัสนะคะ ชุบโอ้โหวันพฤหัสนะคะ อดใจรอก่อนจ้า เพราะว่าอาทิตย์นี้อาจจะยังไม่ใช่อาทิตย์ที่ดีสำหรับคุณนะคะ อาจจะรู้สึกปล่อยเวลปล่อยเวลปล่อยเวลแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายจ้า ต่อนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ศุกร์จะสมหวังหรือเปล่าอู้คนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะวันที่ 16 นี้คุณมีสิทธิ์ถูกหวยรวยเบอร์อยู่ที่ 85% นะคะ ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ถูกครั้งนี้เป็นการถูกที่ตัดสินใจไปซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคแบบโอ้โหจัดหนักจัดเต็มเขาเรียกว่าถูกปุ๊บไปเที่ยวปั๊บนะคะ คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ปุ๊บโอ้โห คนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋ามีสิทธิ์ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ อยู่ที่ 90% นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คิดอะไรไม่ออกซื้อทะเบียนรถนะคะ ซื้อทะเบียนรถเป็นหลักนะคะ สุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดจุ๊บเป๊บโอ้โหไพ่เด็กหนุ่มถือเหรียญนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์อาจจะน้อยนิดนึงนะคะ อยู่ประมาณ 50-50 ครึ่งๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเล่นแต่น้อยแต่พอเพียงจ้า ถ้าดูจาก3 7ใบนี้นะคะ อาจารย์ให้คนเกิดวันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์นะคะ 4 วันนี้เป็นวันแห่งโชคลาภนะคะ ขอให้ทุกคน Lucky in Game Lucky in Love ไปกันก่อน สวัสดีจ้า